ให้เดาค่ะ คันนี้ราคาเท่าไหร่ หมดเวลาค่ะ คันนี้ 899,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดจริงๆค่ะลูกค้า 899,000 บาท และสามารถฟรีดาวน์ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับไข่น้ำอีกแล้วนะคะ ไข่น้ำก็ยังอยู่ที่ศูนย์ BMW Millennium Auto สาขาภูเก็ตในส่วนของ Used Car ค่ะ และอย่างที่ทราบกันนะคะ ลูกค้าว่ารถของเราเนี่ยจะขายเป็นรถมือ 2 ใช่ไหมคะ แต่คุณลูกค้าอาจจะยังไม่ทราบนะคะว่าของเราเนี่ยมี Honda มือ 2 ขายด้วยนะคะ และเป็นที่แรกและที่เดียวเลยนะคะ ในตอนนี้ ซึ่งวันนี้นะคะ ไข่น้ำก็จะยกโชว์รูมที่กรุงเทพนะคะ ที่เป็นของ Honda เนี่ยมาไว้ที่สาขาภูเก็ตค่ะ แล้ววันนี้ที่เราจะโชว์กันนะคะ ก็จะเป็น 3 คันด้านหลังนี้เลยนะคะ HRV 1.8 RS ปี 2020 ค่ะ ตัวนี้นะคะก็ปกติเนี่ยถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยราคาจะอยู่ประมาณ 1,120,000 บวกๆนะคะ อันนี้เป็นคร่าวๆ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามีสี grey คันนี้ค่ะ เป็นราคาโปรโมชั่นนะคะ ลูกค้า 899,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ ฟังไม่ผิดค่ะ 899 ค่ะลูกค้า เดี๋ยวไข่น้ำนะคะ จะพาคุณลูกค้าเนี่ยเข้าไปชมด้านในกันนะคะ ว่าจะใหม่เทียบรถใหม่จริง ๆ หรือเปล่านะคะ ตามไปเลยค่ะ
สำหรับ HRV สี grey คันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1,800 ซีซีนะคะ เป็นตัวปี 2020 ค่ะคันนี้ เลขไมล์นะคะ ก็จะอยู่ที่ 1,038 กิโลเท่านั้นเองค่ะลูกค้า ล้อแม็กขนาด 17 นิ้วค่ะ มาชมภายในกันบ้างนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังค่ะ ออปชันที่ให้ก็จะครบเลยค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ เบาะปรับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัย multifunction Paddle Shift ค่ะ และ cruise control นะคะ มาครบเลยค่ะ จอ touch screen มาพร้อมกับกล้องมองหลัง และกล้องมองมุมอับด้านข้างนะคะ เกียร์ออโต้มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าค่ะ หลังคา Panoramic sunroof นะคะ ก็จะทำให้ห้องโดยสารเนี่ยโปร่งมากๆค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับ HRV 1.8 RS ปี 2020 คันนี้ค่ะ ราคา 899,000 บาทนะคะ ลูกค้าสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะ ดอกเบี้ยนะคะ เริ่มต้นที่ 2.79 เท่านั้นค่ะ ผ่อนต่องวดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 15,000 บาท XX ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าลูกค้านะคะสนใจชมรถจริงนะคะ สามารถโทรหาไข่น้ำได้ที่เบอร์ 062-875-3660 และเบอร์ 095-2688571 นะคะ หรือแวะเข้ามาชมรถจริงได้ที่ศูนย์ BM ตรงบายพาสค่ะ อยู่ฝั่งปั๊มปตทนะคะ ฝั่งขาออกค่ะ ถ้ายังไงนะคะ คลิปหน้านะฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ